นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทน ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน
จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญในความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
การทำพิธีอย่างศักดิ์สิทธิ์
เพื่อวันหนึ่งจะ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติในวันนี้
ลมหนาว
ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพสกนิกรชาวไทย
คอยเป็นร่มเงา
เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าไม้ต้นน้ำลำธารเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับพื้นดิน
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน
สร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โดยดำเนินการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ได้แก่ต้นมะค่าโมงสักทองประดู่ยางนา
เพื่อให้ผลิดอกใบ
และต้นหว้าจำนวน
ออกผล
แปดสิบ ไร่นะคะ ปลูกหญ้าแฝกจำนวนหนึ่งหมื่นกล้า
ให้เรา
และปล่อยพันธุ์ปลาในพื้นที่ตำบลหินดาด
ทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
ขอบคุณที่หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านแนะนำส่งเสริม ไม่ใช่ด้านการเกษตรอย่างเดียวมันมีด้านแหล่งน้ำ
ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา
เมื่อต้นน้ำที่เคยเป็นสายธารหล่อเลี้ยงชีวิตขาดหาย การรวมตัวกันจากชาวบ้านบ้องตี้น้อย
แตกใบเพื่อให้ร่ม
และหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่สิบเอ็ด
เงา คอยดูแลเรา
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
ให้เรายังมีวัน
กองทัพไทย กับฝายกั้นน้ำจึงเริ่มต้นขึ้น
ต่อไป
เราอยากให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการอนุรักษ์ พื้นที่ต้นน้ำพื้นที่ต้นน้ำเดิมเนี่ย เริ่มมีสภาพที่ทรุดโทรมลงไปนะครับการเข้าไปสร้างฝายต้นน้ำก็จะทำให้สภาพของต้นน้ำเนี่ยกลับมาสมบูรณ์ยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ
รวมทั้งได้ดำเนินการสร้างฝายถาวร สาม แห่ง ฝายกึ่งถาวร เก้า แห่ง และฝายผสมผสาน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ แห่ง
พร้อมกับตรวจสอบฝายถาวรทั้ง แปด แห่ง ที่หน่วยได้ร่วมกับชาวบ้านจัดสร้างไว้ตลอดลำน้ำ โดยพบว่าชาวบ้าน สี่สิบ ครัวเรือน ที่อยู่ริมลำห้วยยังคงมีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปี
มีทหารมาช่วยชาวบ้านสร้างฝายแม้วชะลอน้ำเกิดความชุ่มชื้นในพื้นที่
นอกจากนี้ยังเป็นการกักเก็บน้ำไหลลงสู่แม่น้ำแควน้อยหล่อเลี้ยงชาวบ้าน สิบห้า หมู่บ้านให้มีน้ำดื่มน้ำใช้
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
น้ำทำไม่ได้เต็มที่แต่พอมาช่วยทำฝายให้ทำเนี่ย น้ำก็จะมีตลอดทั้งปี ทีนี้เกษตรกรก็สบาย
นี่เราทำฝายแมวหรือฝายผสมผสานคือใช้ลงทุนน้อยแล้วก็ใช้วัสดุในพื้นที่ที่เราหาได้แล้วก็หาวัสดุในพื้นที่อาจจะเป็นหินทับอีกทีกันไหลนะครับอันนี้แล้วแต่ว่าเราหาทรัพยากรได้
น้อมนำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านพระราชทานมานะครับ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก
ภารกิจของเราเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปตามจุดต่างๆที่ ที่ใดไม่เจริญเราก็จะไปทำให้เจริญ แต่ตัวคนเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ไปตามพื้นที่ต่างๆที่ที่ที่เข้าไปพัฒนา ความมุ่งหมายหลักก็คืออยากให้หมู่บ้านและตำบลเหล่านี้สามารถเข้มแข็งและยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง
เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม เราทุก คนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง
สมัยก่อนเนี้ยแถวเนี้ยมัน เป็นดินที่เสื่อมโทรมก็ทำทำผักกันมานานใช้แต่เคมีใช้แต่ปุ๋ยเคมีอ่ะ นี่ดินก็จะเกิดเป็นด่างเป็นกรด
จึงร่วมกันผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้ในชุมชน ยังช่วยฟื้นฟูดินให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
ทางทหารให้ความรู้ผมขึ้นมาอย่างปลูกผักมาทำลงปุ๋ยเอ้ยแต่ก่อนนะผมยากจนมากที่สุดเลย
เราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คน มากมาย ให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน
ทำงานตามแนวชายแดนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของคนวัยแรงงาน ก็อพยพกันเข้าไปไปทำงานด้านอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมแต่ความเข้มแข็งตามแนวชายแดนเนี่ยมันก็จะจะลดลงไปสิ่งที่เราทำก็คืออยากให้เขาเนี่ยอยู่ได้ในพื้นที่สิ่งที่เขาอยู่ได้แน่ๆคือท้องเขาต้องอิ่มโดยน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยเกิดศูนย์การเรียนรู้นี้ขึ้นมา
หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา
ใช้ของในหมู่บ้านของที่เรามีสัตว์เลี้ยงก็เอามาช่วยเสริมรายได้
ในพื้นที่นี้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพาะปลูกพืชผักสวนครัวเป็นส่วนใหญ่นะครับสามารถที่จะลดรายจ่ายนะครับลดรายจ่ายไม่ต้องไปใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับ
ถ้าดินดีปลูกอะไรก็โตง่าย
จะไปไหนมาไหนก็ลำบากแต่ตุ้งสตางค์ก็ไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ชีวิตของผมดีมากเลย เพราะว่าผมมีของพวกนี้ออกไปขายชีวิตชาวบ้านก็เหมือนกันดีขึ้นไปเยอะ
ดีใจที่พระองค์ท่านทรงให้แนวทางในการดำรงชีวิต
พ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป
นี่คือปลาที่พร้อมจะแจกจ่ายให้กับราษฎร
ของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง
ก่อนนี้ก็ต้องออกไปทำงานตามในกรุงเทพมั่งเดี๋ยวนี้ทยอยกลับกันมาอยู่เกือบหมดแล้วกลับมาเพราะน้ำอุดมสมบูรณ์อะไรดีก็กลับมาทำการเกษตรกัน เพราะอะไรอะไรได้สู้การเกษตรไม่ได้
ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
อันนี้ก็เป็นความมั่นคงอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้แนวชายแดนของเราเนี่ยเกิดความมั่นคง
เพราะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นโดยเป็นเรื่องที่ทหารทั้งหมดเสียสละเพื่อประชาชนอย่างเราครับ
ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม